ก่อนสามขวาขยับขวามาขยับขวามาใส่ได้ใส่นะใส่ได้ใส่นะโอ้ย3 2 1ใส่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 เลยใส่มองขึ้นมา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 ต่อยใครได้ที่ไม่ใช่ไหนใส่คนละหมัดเลยใส่คนละหมัดดิดเยอะดิดเยอะเยอะ
ดิดมองให้ดิดมองให้
ดิดเยอะฟังกูนะมึงยืนไปนะสามมึงเดินเดินขย้ำขย้ำเดิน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 ฟังกูเจอขวาล่างฟังกูเจอขวาล่างแล้วเจอขวาล่างเจอขวาล่างเจอแดงอยู่เจอขวาล่างมาเจอขวาล่าง
ที่หลังเยอะ
เจอขวาล่างมาเดินขวาล่างมาสวยเดินมา
มองก็อยู่
เดินมาเดินมาเดินมาไม่จะกลัวอย่าโวยวายเดินขึ้นเดินมาดิ
อยู่นะเราไม่ได้สัตว์
เดินขึ้นมาดิเดินขึ้นมาดิดิอยู่ดิอยู่ขึ้นมาเสกมันมาตัดแรงกูไปอยู่ขึ้นมาขึ้นมาต่อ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 ดิเยอะดิเยอะเยอะขึ้นมาขึ้นต่อขึ้นต่อเดินเดินฟังกูสามเดินขวาบนเจอขวาบนสุดเจอขวาบนสุดเจอขวา
ดิดมองหลังแล้วดิดมองหลังแล้ว
เจอขวาบนสุดเจอขวาบนสุด
เดี๋ยวพี่จับเสกเองเสกแล้ว
ตายวิสาตายวิสาตาย
ปิดแล้ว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 เคลียร์มาเคลียร์มาเคลียร์มา
เห็นฮิโซกะ
เสกแล้วหน่อยฮิโซกะจับไปแล้วเอาดิ
ต่อยแล้วต่อยแล้ว
เออแค่นั้นแหละจบ
ไอ้เหี้ยรูปกิวมันเหมือนกันว่ะ
ตัวนิกตายลูกคิว
หมอลูกยูเหมือนกันนะหมอ
อยู่ข้างล่างข้างล่างมองข้างล่างดิดแล้ว
เคลียร์มาหมดแล้วมาแล้วเคลียร์ดงเคลียร์ดงเคลียร์ดง
ไปไหนล่ะโอ้ยแค่โดดหลบซะด้วย
เจ็บแม่โดดหลบด้วยไอ้สัตว์
ปีศาจนะ
เอ๊ะนะ
โบโบ
แต่ไม่โดดหลบซะด้วยเฮีย
อุ้ยติดออโต้การ์ด
ต่อยนี่แหละทั้งมัน
อันนี้แหละ
เดี๋ยวจี้ให้จี้เอา
อีเกียศูนย์
ไม่เมื่อกี้หมอเมื่อกี้ใครทำให้หมอตายแบบมึงต่อยโดนมันก่อนดีไหนเนี่ยไอ้เหี้ยมึงทำควยกัน
มีมองขวาตัวนึง
ตรงเล็กต่อย
อุ้ยมันออโต้การ์ด
แรงแล้ว
มันมุดเว้ยมันโดดเข้ามาโดนแล้วมันมุดแล้วมันก็ซัดเลยแต่ไม่รู้ใครโดนหมอตาย
ไป02เลยอ่ะ
เดี๋ยวดิ
ที่เราเป็นคนตายปะ
สมถุยยังไม่ตาย
มันเปลี่ยนรูปกิวแล้ว
กูแรงให้แล้วอ่ะมึงเล็กต่อยดิเออเฮ้ยมึงจะตายกันง่ายๆหรือว่าคนวีโวอะกูขอเลย
เฮ้ยแต่ตีเราไม่ตายนะเว้ย
แต่กูไม่มีโวไง
ที่กูหมอตายคนเดียว
เอาต้องการรีเฟกชิวไม่ขึ้นอ่ะ
ขอลองหน่อยดิ
เฮ้ยไม่ขึ้นเลย
หมอ
โดนดิด
กดแล้วเหรอ
ออกวะ
แชมป์ตายปะแชมป์
หมอที่ผมหมอตายคนเดียว
ตอนหลังก็ดีแล้วกูตายแปลว่าคนอื่นรอด
โอ้เลยตัวเดียวเลยเนี่ยโอ้โห
มันอ้างลูกกิวเว้ย
โดนดิดปะ
โดน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมัน
ข้างบนตกแรงไอ้ก๊อฟ
สามเอาซ้ายบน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 ทิ้งล่างเลยเอาซ้ายบนเอาซ้ายบนเอาซ้ายบนเดินมาเดินมาเดินมาดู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 ตั้ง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 เอาล่างเอาล่างเอาล่างดีเยอะดีเยอะเอาล่างเอาล่างดีเยอะเยอะสวยลงมาต่อลงมาต่อค่อยๆเคลียร์นะฟังกูนะมึงตั้งไว้ก่อนตั้งไว้ก่อน
ข้างล่างตกแรงก๊อฟข้างล่างตกแรง
มึงใจเย็นดิ
มองล่างเยอะมองล่างเยอะ
สามสองเดินขวายาว
เอาไหนเอาไหนเอาไหน
เดินขวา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 เดิน
ขวาขวาเอาดงหลักเอาดงขวา
ยาวเดินขวายาวเดินมาเดินต่อมาต่อมาตกแรงฟังกูเฉียงบนนิดหนึ่งเฉียงบนนิดหนึ่งหมดแล้วเพื่อนหมดแล้วเพื่อนดีเยอะอยู่เสกตาย
บนเสกบน
ไปได้ปะ
สวยตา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 ยแค่นี้แหละไม่มีเหี้ยหรอกเดินขวาต่อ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 ชี้ขวาบนมาชี้ขวาบนมาเดินมาไล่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 มาฟังกูนะเว้ย
ดิคูวอหน่อย
ดิอยู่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 ดิ
ต่อยแล้ว
ลงต่อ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 ดิเซกอยู่เซกเซกเซกอะไร
เสกหน้าเสกหน้า
เปลอยู่เปลดิลงมาต่อลงมาต่อลงมาต่อ
ฮิโซกะกูเล็งแล้ว
หน้าเสกหน้าเล็งอยู่เล็งอยู่
เล็งอยู่เล็งอยู่ลงมาต่อ
เสกตายตาย
ลงมาต่อลงมาต่อวิวิโดดวิตุ้นของวิตุ้นเอ้ยกูโดนต่อยกูโดนต่อยต่อยกูดิ
เกือบแล้วว่ะ
นี่ได้อยู่ได้อยู่เข้ามาเคลียร์กลุ่มเข้ามาเคลียร์กลุ่มเข้ามาก่อน
เฮ้ยตายนะก๊อฟ
ก๊อฟตาย
บาดมันหมดบาดมันหมด
ก๊อฟตาย
ยังไม่ตายไม่ตายกูยังอยู่มึงมาขวาล่างดิมึงมา
ลงมาดิลงมาดิลงมา
เสียมึงขาดเมื่อกี้
วิสาดวิสาด
มึงเคลียร์วิให้กูก่อนดิมึงต่อยดิมึงต่อยดิกูจะปิดแลน
แลนหน่อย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 
ใครเสื้อแตกวะดูดิแลนแล้วต่อยต่อยวิแล้วต่อยต่อยถึงไหมถึงไหม
โอ้ยเย็ด
โอ้ไอ้เหี้ยโดนดักต่อยตั้งมาตั้งมาใจเย็นใจเย็นตั้งมาตั้งมาฟังกู
ไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรแล้ว
หยุดหยุดแค่นี้พอแค่นี้พอเคลียร์ได้ก่อนลงเล็กต่อยไหนลงเล็กต่อยไม่ต้องตาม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 
วิหมดวิหมด
มึงเคลียร์ก่อน
เล็กแล้วเล็กแล้วเล็ก
เคลียร์ตรงก่อน
สมถุยสมถุย
หมดแล้วมันเหลือ4-5 ตัวเอง
กูรู้แล้วมึงไม่ต้องตามมันโดดต่อยมึงอ่ะกูดมก็โดนโอ้ยมันดิสกันเองได้เหรอวะ
ได้ดิ
ได้
มันเป็นไอ้นี่
เหี้ยมองมัน
ทำไมเกียร์หนึ่ง
มองมันเพ้อวะมันสติบอดี้ใช่ป่าวะถ้ากูเห็นแล้วผิดอ่ะ
จังวิ่งเป็นตะบิงหนีอยู่เลยตัวเล็กอ่ะ
เนี่ยมันดิสเองได้นะลองด้วย
ดิสกันเองได้เจอตั้งถอยมา
เฮ้ยใคร
กดมาเลเซียเยอะนะกดมาเลเซียเยอะกดมาเลเซีย
จังถอยมาฮาลาเซียดิมองแล้วดิมองแล้วใจเย็นใจเย็นมึงอย่าไปออกกันไปดิสวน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 เซ็กมันเซ็ก
สวนได้
เยอะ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 3 2 1ขวาสองช่องเดินเดินขวาสองช่องเดินเดิน
เดินเดินเดิน
ดีมากเพื่อนดีมาก
ดิได้อยู่มองดิได้อยู่ดิได้อยู่มองขึ้นไม่ได้
เขายังตายนะ
เดินขวาต่อดิมองอยู่เดินขวาต่อเดินขวาต่อเดินขวามาต่อเดินขวามาต่อเดินขวามึงจะกลัวดิกลัวดิมึงเดินขึ้นมาทำไมมึงเอาขวาดิเพื่อน
ดิมองอยู่ดิมองอยู่
ดิหน้ามาดิหน้าเยอะดิหน้าเยอะ
ดิถึงดิถึงหลังดิถึงหลัง
ถึงถึงถึงช่วยเอช่วยเอเดินขวาต่อ
เอาที่เปลวรัว
2 1ทับมันทับทับทับ
เดินดิเดินดิเดินดิจะหมดมันจะหมด
อย่ากลัวอย่ากลัวมันจะหมดแล้วมาเสียเพื่อนเดิน
เย็น
มา
ตายนะก๊อฟ
มาทับตรงมาตรงมามึงเดิน
ตายนะ
มันดีนี่คือโดนมันมึงเดินมา
เดินหน่อยข้างหลังเดินหน่อย
เออสวยมาตั้งขวาล่างมาเดินมาชิกมา
เดินหน่อยเดินหน่อย
เยอะเพื่อนกูเยอะมันจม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 เพื่อนมันจมหมดแล้วเพื่อนมาขวาล่างมองลงขวาล่างมองมันจม
ขวาล่างขวาล่างขวาล่างเดินมาก่อน
เดี๋ยวมันจมแล้วเพื่อนมันจมแล้วเพื่อนมันจมแล้วได้สู้ได้เพื่อนช่วยปากีขึ้นสวยสวยสวยเพื่อน3 2
อย่าชิดมุมนะต้องเดินขึ้นต่อ
ขึ้นต่อขึ้นขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นซ้ายนะซ้ายซ้ายซ้าย
2 1เฉียงซ้ายมาเฉียงซ้ายมาเฉียงซ้ายมาขึ้นมาขึ้นมาเฉียงซ้ายขึ้นขึ้นขึ้น
มาดิดมองก็อยู่ดิดมองก็อยู่
สวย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 ฟังกูนะ
ดิดหมดดิด
3 2 1ทับมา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 ทับลงมาทับมาทับลงมา
ดิดมองได้กูดิดมองได้
ทับลงมาทับลงมาได้เพื่อนได้ได้กูลงไปอยู่เอลงไปอยู่
กูดิดถึง
ได้อยู่ดิดอยู่ดิดช่วยช่วยดิดนี้เดินมาหาดงมาดงมันเยอะอะดงมาดงมาดงมาอะดงมาอะดงมันกูดิดเยอะกูดิดทุกตัวเลยกูบอกเลยมึงโดนทับลงมันนะ
ต่อยไม่ได้กูดิดได้อยู่
ตายว่ะเอกูตายว่ะเอ
เดินขึ้นมาเดินขึ้นมาแรงอยู่แรงอยู่แรงอยู่เดินมา
โไม่ออก
เดินเดินเดินซ้ายมาหน่อยซ้ายมาหน่อยซ้ายเดินทับมาเลย
วงไว้ใจเย็นเนี่ยมึงดิดเนี่ยมองฟรีเนี่ยเห็นไหมแต่กลับมาใจเย็นกลับมาใจเย็นกูแกกลัวกูกลับมากูใครวะน่ะหมอกลับมาตั้งมาตั้งมาใจเย็นกลับมามองกูใครเก่งกลับมาเก่งกูว่าตาย
ตามมา
รอมา
พานาเซีย
ซ้ายสองช่องซ้ายสองช่องเดินซ้ายสองช่องหมอครูเดินนำหน้าไว้ครูเดินนำหน้าไว้เออสวย
เอเราไปแรงข้างล่าง
กูตาย
จับให้เศษสองตัว
เตะนะเตะนะมึงตั้งไว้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 ไม่ต้องกลัวพาราเซียในดงมองมองมองฟรี
สดแล้วสดแล้วสดแล้ว
สวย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 มึงตั้งไว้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 ใจเย็นมึงใจเย็นนะมึงฟังกูนะ
ย้ำแรงนะครับย้ำมาเรื่อย
ๆย้ำย้ำอยู่ย้ำอยู่ย้ำทับไว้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 มึงโดนต่อยฟรีดิสวนได้สวนได้สวนสวนเออได้ได้ได้
มันตกแรงข้างบน
สามซ้ายไปซ้ายสองเดินซ้ายสอง
ตายนะก๊อฟ
เดินมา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 
อย่าเดินก๊อฟ
พอหยุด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 เคลียร์มาเคลียร์มาเคลียร์มา
เตะล่าง
เสกล่างปลาไปเสกล่างปลาไปดีมองกันเยอะดีมองกันเยอะ
มองหน้าดีแล้ว
ทับกูเลยทับกูเลยระวังสิบักน้องวันตายนะฟังกูนะเอาซ้ายนะ3 2 1ใส่ซ้ายต้องใส่ต้องใส่เราเสียต้องใส่ซ้าย
เปลี่ยนลูกคิว
ใส่ซ้าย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 
เดินมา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 
เดินมาข้างหลังเดินมาข้างหลังเดิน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 มาเดินมาเดินมาฟังกูปัดล้าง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 มาปัดล้างมาปัดล้างมาปัดล้างมา
ดูก๊อฟดูก๊อฟหน่อยจะก็เปลี่ยนลูกคิว
กูอยู่ปัดล้างมา
เดินเดินมาเดินมา
มากินหน่อยมากินหน่อยโบ๊ะดีบอกแล้วไม่ต้องกลัวเดินขึ้นมาฟังกูเชื่อใจมาเชื่อใจกูเดินมาเดินมาสวยตั้งมาตั้งมา
มันเปลี่ยนลูกคิวมันในกลุ่มนะ
เสร็จแล้วหยุดหยุดหยุด
เออแดงมันตายตั้งมาก่อนดีเซ็ตมา
ตั้ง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 แฟงดีมากดีคำไว้
เหลือเยอะอยู่นะเว้ย
ใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะ
เปียวอยู่สิ
ตั้งไว้ติดต่อดิมอง
แลหน่อยแลหน่อยแลหน่อย
ให้เลยให้เลย
ไปนัดสวยตั้งมามึงต้อง
ไอ้ก๊อฟย้ำเล่นเลย
ย้ำอยู่ย้ำอยู่ย้ำอยู่ใจนะเว้ยสาม
มองหน้าดีได้อยู่ดีได้อยู่มองขวาดีได้อยู่
มึงต้องเข้ารูอ่ะฟังกูมึงต้องเข้ารูอ่ะมึงต้องเข้ารูต้องเข้ารูเข้าไม่ดูเดินมาเข้ารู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 มา
โอ้โห
มึงเข้ารูมา
ตายเหี้ยเอ้ย
มึงเข้ารูมาดิอย่ากลัวดิมึงเข้ารูมาตั้งก่อนตั้งก่อนตั้งก่อนได้ตั้งมาตั้งมาเออเข้ามาเข้ามาเตะนะเจนะเจ๊บอยกลับมา safety แล้วกลับมาสวย
ไอ้ก๊อฟระวัง
ธนูขึ้นธนูขึ้นเรียนตามอยู่ใจเย็นกลับมา
ช้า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 
อ่านกลับมาอ่านใจเย็นอ่านกลับมาฟังกูนะเว้ย
โจโจ
ขยับขึ้นนิดหนึ่งขึ้นเดินขึ้นมาสองช่องใจเย็นตั้งไม่ต้องไปไม่ต้องไปจิตวิทยาไม่ต้องไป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 มึงพาเสียไว้มึงไม่มามึงก็อยู่อย่างนี้มาดิเออให้มันมาให้มันมาให้มันมามันมาอยู่แล้วแหละมันมาอยู่แล้วแหละก็ถอยมาไอเชเชเชเออสวย
ไอ้ก๊อฟพานาเซียด้วยนะ
มองเรายังเหลือเยอะอยู่นะ
เยอะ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 
เกมดูที่มันตายกี่ตัว
เหลือประมาณครึ่ง20ใครขุดอะไรดงพยายามจะขุดหน่อยแต่ละ
เหลือ
มากกว่าเรา4-5 ตัวพี่
ประมาณนั้นนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
50 กว่าตัว
แต่เยอะกว่าเรานิดนึง
มันอยู่
เราเสียอยู่เราเสียอยู่
ย้ำ
เบสซิ่งเบสซิ่งกูหน่อยเบสซิ่งกูหน่อยเบสซิ่ง
ย้ำเบสไอ้ก๊อฟคนนะ
ตีกูมีไหมใครวะไอ้พี่เก่งพี่เก่งเบสซิ่งหน่อยดิมันจะมานะเบสซิ่งกูดิพี่เก่งเออสวย
มันไม่เข้าเว้ยมันรอ
มึงไม่เข้าอยู่เงี้ยมาดิ
รอ
ดูเวลาด้วยนะ
กูดู stream สดมันอยู่
มันต้องมี3 นาทีสุดท้ายไม่เป็นไรเสกเสกเสกฟรี
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
2 นาทีถ้ามึงขึ้นซัดได้ทั้ง2-3 ตัวก็กลับมาก็ได้เราต้องสู้อ่ะ
ฟังกูนะต้องเอานะต้องใส่นะ3 2 1ใส่ใส่ส่งแล้วใส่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 สวยกลับกลับมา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 มึงตามอยู่กลับมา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 ได้ได้เพื่อนได้ได้ดิบองลูกมาตัวตามมึงซัดตัวตามมึงซัดตามมึงซัดทันได้ไหมทันฟรีได้ไหม
โอ้
ดิอยู่ดิอยู่ใจเย็นใจเย็นเล่นมาเล่นมาเล่นมาไม่ต้องกลัวได้ได้เพื่อนได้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 
ได้เราขึ้นได้หลายหมัด
ได้
ตายบาดตาย
ส่วนออกฟันกูส่วนออก
บาดกูก็ตายนะก็บาดหมดนะ
เว้ยส่วนออกมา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 เหี้ยกูยังอยู่ฉันยังไม่ตายกูยังอยู่ไอ้สัตว์ทำเหี้ยอะไรไม่ได้ไอ้เหี้ยกูยังอยู่แต่กูทำอะไรไม่ได้อ่ะ
เป็นไร
เล่นกับมันไปดิซัดไปดิ
กูทำอะไรได้กูดิอยู่
เออทับซัดกับมันไปเลย
มันต่อยกูไม่ได้หรอกมาดิต่อยกูไม่ได้เห็นไหมเนี่ยลบไปแล้วเนี่ยตายสัตว์หมดไปทานแล้วไอ้เหี้ย